สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ UCL Live นะครับวันนี้ไม่จะเล่นกับใครนะ UCL Live เต็มๆนะครับแล้วก็มีพูดถึง ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มียูโรปาลีกด้วยนะครับ ก็ 2 รายการนะครับหลักๆ ก็คือเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็รอบเพลย์ออฟเข้าไปสู่ 16 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกนะครับเริ่มจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเลยครับได้ที่ 1 กับที่ 2 ของแต่ละกลุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่ม A ครับที่1เป็นนาโปลีที่2เป็นลิเวอร์พูล กลุ่ม B ครับที่1ปอร์โต้ที่2คลับบรูช กลุ่ม C ครับที่1บาเยิร์นที่2อินเตอร์กลุ่ม D ครับที่1สเปอร์ที่2ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต กลุ่ม E ครับที่1เชลซีที่2เอซีมิลาน กลุ่ม F ครับที่1เรอัลมาดริดที่2อาร์เบไลป์ซิก กลุ่ม G ครับที่1แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ กลุ่ม H ครับที่1เบนฟิก้าที่2ปารีสแซงต์แชร์กแมง ก็คือเงื่อนไขก็มีง่ายๆครับ ทีมจากชาติเดียวกันจะไม่เจอกันเอง แล้วก็ ทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกันจะไม่เจอกันเองในรอบต่อไป นะครับ ก็อย่างเช่นลิเวอร์พูลใช่ไหมซึ่งมีคนสนใจเยอะมากๆลิเวอร์พูลเนี่ย จะเจอใครบ้างคือไม่เจอนาโปลีแน่นอนแล้วตัดออกไปก่อนเลย แล้วก็ มีสิทธิ์เจอเชลก็ไม่มีสิทธิ์เจอเชลซีเพราะเป็นอังกฤษเหมือนกัน แมนซิตี้ไม่ได้อังกฤษเหมือนกัน แล้วก็อ๋อนาโปลีกลุ่มเดียวกันใช่ไหมปรับหายไป3แล้วสเปอร์ก็ไม่ได้4เพราะนั่นจะเหลือแค่ ปอร์โต้ บาเยิร์น แล้วก็ เรอัลมาดริดแล้วก็เบนฟิก้าโอ้โห2ทีมจากโปรตุเกสนะครับปอร์โต้กับเบนฟิก้าอีก2ทีมนี้ก็แข็งๆหน่อยเป็นไบเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดไบเยิร์นมิวนิกมีสิทธิ์เจอมาเน่ครับถ้าเจอบาเยิร์นจะได้เจอกับซาดิโอมาเน่เจอทีมเก่าด้วยนะครับไบเยิร์นกับลิเวอร์พูล น่าเจอนะ ปอร์โต้ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลน่าจะชอบลิเวอร์พูลเจอปอร์โต้ช่วงหลังๆมักจะผลงานดีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับมักจะชนะปอร์โต้ได้บ่อยๆส่วนเบนฟิก้านี่ไม่แน่ 50-50 แต่ดาร์วินนูนเยสครับจะได้เจอทีมเก่า เรอัลมาดริดก็มีสิทธิ์ล้างแค้นเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วคือพูดง่ายๆว่าลิเวอร์พูลเจอใครก็สำคัญหมด <laughs> เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ได้ไปแพ้เรอัลมาดริดนัดชิงด้วย นะครับ ทำให้เกมที่จะเจอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆนะครับส่วนนาโปลีครับไฟกันนะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่เจอลิเวอร์พูลแน่นอนตัดออกไปก่อนเลย เจอคลับบรูชไม่มีสิทธิ์เจออินเตอร์ไม่ได้เพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอิตาลีเหมือนกันไม่ได้มิลานก็ไม่ได้ นะครับ ส่วนนาโปลีมีสิทธิ์เจอคลับบรูช ของซิโมมิโยเล่ <laughs> ที่เป็นโกแล้วก็โค้ชเป็นคาร์ลฮอปเคน ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีสิทธิ์ครับอาร์เบไลป์ซิกมีสิทธิ์ครับดอร์ทมุนด์มีสิทธิ์ครับเปเช่มีสิทธิ์ครับเจอได้ถึง5ทีมนะ สำหรับนาโปลีส่วนปอร์โต้มีสิทธิ์เจอได้ทุกทีมครับ คลับบรูชเจอฝั่งนี้ได้ทุกทีมครับ ไบเยิร์นมิวนิก เจอใครได้บ้างเจอลิเวอร์พูลได้ครับเจอคลับบรูช อินเตอร์ไม่ได้ครับกลุ่มเดียวกันแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้ครับเยอรมันเหมือนกันเจอมิลานโหสนุกถ้าไบเยิร์นมิวนิกเจอเอซีมิลานจะสนุกมาก ไลป์ซิกไม่ได้ครับเยอรมันเหมือนกันดอร์ทมุนด์ก็เยอรมันเหมือนกันครับไม่ได้ ไปแอชเชเพราะฉะนั้นไบเยิร์นมิวนิกจะเหลือเพียงแค่1 2อินเตอร์ไม่ได้3 4 4เท่าลิเวอร์พูลเลยนะ ไบเยิร์นมิวนิกมีสิทธิ์เจอลิเวอร์พูลคลับบรูช เอซีมิลานแล้วก็เปแอชเชนะครับสนุกแน่นอนนะครับไบเยิร์นมิวนิก นี่ครับคลับบรูช นะครับ เอซีมิลาน นะครับแล้วก็เปแอชเช แล้วก็ลิเวอร์พูลหรือมาลิเวอร์พูลด้วย ทีนี้มาดูฝั่งอินเตอร์บ้างอินเตอร์เจอใครได้บ้างอินเตอร์เจอนาโปลีไม่ได้ครับอิตาลีเหมือนกัน เจอปอร์โต้มีสิทธิ์เจอสเปอร์มีสิทธิ์ของคอนเต้ ถ้าอินเตอร์เจอสเปอร์คอนเต้จะได้เจอทีมเก่านะเพราะว่าคอนเต้เคยคุมอินเตอร์มาก่อนโอ้โหสนุก เชลซีอินเตอร์สนุก แน่นอน เรอัลมาดริดโอ้อันเชลติคุมมิลานรู้จักอินเตอร์ดีอยู่แล้ว แมนซิตี้อินเตอร์น่าสนใจ แล้วก็เบนฟิก้าเจอกับอินเตอร์โอ้โห อินเตอร์จะได้หลายทีมมากๆเจอไม่ได้แค่นาโปลีบาเยิร์นนี่เองสองทีมเท่านั้นจะได้หมดแล้วแต่เจอสเปอร์จะ peak สุดเพราะว่าเป็นคอนเต้เจอทีมเก่า ครับ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเจอได้ หมดครับยกเว้นบาเยิร์น นะครับ แล้วก็สเปอร์ซึ่งเป็นทีมที่มาจากกลุ่มเดียวกัน นอกนั้นนับได้หมดครับนาโปลีปอร์โต้เชลซีเรอัลมาดริด แมนซิตี้และเบนฟิก้า นะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์เจอได้หมด ไหมไม่ได้ครับยังมีลิเวอร์พูลนี่ไม่ได้มันอังกฤษเหมือนกัน เจอแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้กลุ่มเดียวกันนะครับ นอกนั้นได้หมดครับคลับบรูชอินเตอร์ทีมเก่าของคอนเต้ เอซีมิลาน นะครับแล้วก็ไลป์ซิกนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์แล้วก็ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนฝั่งเชลซีเจอใครได้บ้างครับเจอไม่ได้ครับลิเวอร์พูลอังกฤษเหมือนกันมิลานไม่ได้ครับกลุ่มเดียวกัน นอกนั้นเจอได้หมดครับคลับบรูชอินเตอร์แฟรงก์เฟิร์ตไลป์ซิกดอร์ทมุนด์เปแอสเชเจอไม่ได้แค่ลิเวอร์พูลกับมิลานเท่านั้นเอง นะครับส่วนมิลานครับเจอใครได้บ้าง เจอไม่ได้ครับก็มีปอร์โต้ นาโปลีมันอิตาลีเหมือนกันเจอไม่ได้ นะครับเชลซีกลุ่มเดียวกันไม่ได้ได้ปอร์โต้บาเยิร์นสเปอร์ เรอัลมาดริดแมนซิตี้และเบนฟิก้า มิลานเจอได้หมดไลป์ซิก เจอบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้ครับเป็นเยอรมันเหมือนกัน แล้วก็เรอัลมาดริดไม่ได้ครับกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเหลือนาโปลี ปอร์โต้สเปอร์เชลซีแมนซิตี้เบนฟิก้า โอ้โห เรอัลมาดริดเจอใครได้บ้างครับเจอไม่ได้แน่ๆไลป์ซิกกลุ่มเดียวกัน นะครับ นอกนั้นจะได้หมดเลยลิเวอร์พูลคลับบรูช อินเตอร์แฟรงก์เฟิร์ตมิลานดอร์ทมุนด์แล้วก็เปแอสเช นะครับเพราะว่าทีมจากสเปนตกรอบมาเลย หลุดเข้ารอบไปได้แค่ทีมเดียวครับคือเรอัลมาดริด ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอใครได้บ้างครับ เจอไม่ได้ครับลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์ไม่ได้ครับกลุ่มเดียวกัน นอกนั้นได้หมดครับคลับบรูชอินเตอร์แฟรงก์เฟิร์ตมิลานไลป์ซิกเปแอสเช ถ้าแมนซิตี้เจอเปแอสเชน่าสนุกนะผมว่าน่าสนุกมากๆถ้าแมนซิตี้เจอเปแอสเชนะครับ ส่วนคู่สุดกลุ่มสุดท้ายครับเบนฟิก้าเจอได้หมดทุกทีมเลยครับยกเว้นเปแอสเชเพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน ลิเวอร์พูลครับเจอดาร์วินนูนเยสทีมเก่า แล้วก็ คลับบรูช เหมือนหมูกัดกัน <laughs> ไปว่าเขาไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น อินเตอร์น่าสนใจ เจอแฟรงก์เฟิร์ตไม่ง่าย เจอมิลานก็โอ้ไม่ธรรมดา เจอไลป์ซิกก็ไลป์ซิกเดี๋ยวนี้เริ่มฟอร์มดีแล้ว น่ากลัวมาก ดอร์ทมุนด์เป็นทีมวัยเด็กแล้วแบบกำลังสดมากๆ น่าสนใจมากครับ แล้วก็ปิดท้ายที่เปแอสเชเปแอสเชจะได้ทุกทีมเลยครับยกเว้นเบนฟิก้า เพราะว่าเพิ่งเจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม ก็คือพูดง่ายๆเปแอสเชเจอใครก็สนุกครับ ถึงบอกว่ากลุ่มอันดับทีมอันดับหนึ่งมีหนาวครับไม่ว่าจะเป็นนาโปลี ปอร์โต บาเยิร์น สเปอร์ เชลซี เรอัลมาดริด แมนซิตี้นะครับผมเจอเปแอสเชได้หมด นี่คือทั้งหมดของ UCL นะครับ ค่อยๆประมาณนี้แต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกกับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มี choice น้อยนะทีมละ 4ตัวเลือกเท่านั้น นะครับน่าสนใจครับลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เจอปอร์โตเบนฟิก้าบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัลมาดริด เรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเจอได้หมด ยกเว้นเจอได้แค่ 4 ทีมไม่เจอได้หมด ก็คือ นี่ครับครับลิเวอร์พูลคลับบรูช อินเตอร์ไม่ได้ในกลุ่มเดียวกัน มิลาน แล้วก็เปแอสเชนี่บาเยิร์นมิวนิกเจอได้แค่4นะคือเปแอสเชมิลานคลับบรูชแล้วก็ลิเวอร์พูลคือไม่อ่อนก็แข็งไปเลย นะครับ อันนี้มาดูทาง ยูโรปาลีกบ้างนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างพบกันผมต่อช่วงหน้าช่วงที่ 2 ของรายการช่วงนี้พักสักครู่ครับ